สวัสดีครับ วันนี้เป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการเลือกบอกขนาด ในจุดที่มันซ้ำซ้อนโดยที่ไม่สามารถเลือกได้นะครับ มันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ เช่นผมอยากจะบอก ขนาด ความระยะห่างจากเส้นตัดเส้นนี้นะครับ มาจนถึงจุดจุดนี้นะครับ แล้วก็บอกจากจุดจุดนี้มาถึงจุดจุดนี้นะครับ มันมีวิธีการอย่างไรนะ มาดูกันนะครับ ผมใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ เอาเส้นเส้นนี้นะครับ เป็น เส้นตั้งต้นนะฮะ แล้วก็จะมาบอกขนาดกับเส้นเส้นนี้นะ ถ้าผมคลิกนะครับ เขาก็จะบอกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะตัดเส้นเส้นนี้นะฮะ ก็แค่คลิกทับลงไปนะครับ แต่ วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการ ในบางจังหวะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะเลือกบอกขนาดแบบนี้ได้นะครับ ในรุ่น ก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ การคลิกขวานะครับ โดยการ ลากเมาส์นะฮะมาวางไว้บนจุดที่เราต้องการจะเลือกนะฮะแล้วก็คลิกขวานะครับ จากนั้นเลือก select other นะฮะ แล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยเมาส์ไปเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นจุด นะครับ เป็นจุดตั้งต้นของมันนะครับ ให้เราไปคลิกที่จุดจุดนั้นนะครับ แล้วก็ ลากนะครับมาวางนะฮะตรงไหนก็ได้นะ ที่เราต้องการจะวางนะเขาก็จะ ทำเป็นเส้น break line ให้นะครับเนี่ย เทคนิควันนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับ SolidWorks นะครับ ก็สามารถที่จะ ถามเข้ามาได้นะครับ ใครชอบคลิปนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ